สวัสดีกันด้วยนะฮะ ค่ำคืนนี้นะฮะ เราอยู่กับคืนเล่าผีนะครับ หรือว่าช่อง YouTube คืนเล่าผีนะฮะ คืนนี้เราอยู่กับคุณทิพย์ฮะ คุณทิพย์เป็นผู้ฟังทางบ้านนะฮะที่โทรมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวชวนหลอนนะฮะ ที่คุณทิพย์ไปประสบพบเจอ ขณะที่กำลังจะไปที่ภาคเหนือนะครับ คือไปเที่ยวกันนะฮะกับเพื่อนๆนะครับ เรื่องราวเนี่ยคุณทิพย์จะเจอขณะที่ ทั้งเดินทางแล้วก็กลับมา เรื่องราวจะชวนหลอนขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องเล่าของคุณทิพย์กันเลยฮะ สวัสดีครับอันนี้เราอยู่กับคุณทิพย์หรือเปล่าฮะ
ใช่
อ๋อคุณทิพย์ไปพบเจอเรื่องราวชวนหลอนอะไรมาครับเชิญเล่าเลยครับ
ก็คือจะเล่าให้ฟังอย่างนี้พอดี ตอน กลางกลางปีที่แล้ว
ครับผม
ประมาณช่วงเดือนตุลา
ครับ
พอดีมีแผนการจะไปเที่ยวก็คือจะไปกางเต็นท์กันนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไปกันประมาณ
อ๋อ
สี่คน
ครับ
อือฮึไปกันสี่คนก็จะมีทิปแล้วก็เป็นเพื่อนแล้วก็แฟนเพื่อน
ครับ
อือฮึ อ่าฮะแล้วก็ ก็สี่คนนั่นแหละค่ะอือฮึ
ครับผม
อ่าฮะแล้วทีเนี้ยตั้งใจอ่ะก็คือว่าตั้งใจจะไปเที่ยวกันไปกางเต็นท์กันก็คือที่หมู่บ้านที่ กองเซโล
ครับ
อ่าฮะรู้จักใช่ไหม
ก็ที่
ที่แม่ที่แม่สอดแม่ฮ่องสอน
อ๋อครับครับ โอเคครับ
ใช่ก็คือกองเซโลที่เขาดังๆกันที่เขาไปกางเต็นท์กันนั่นแหละค่ะ
ครับ
อ่าก็ plan กันว่าจะไปกันประมาณสัก2 คืน 3 วัน
ครับ
อะฮะแล้วด้วยความที่ตอนเนี้ยตอนนั้นแบบจะไปกันพอจะไปปุ๊บใช่ไหมก็พากันเอ้ย เตรียมของเตรียมอะไรออกจาก วังน้อยอยุธยา
ครับ
ช่วงประมาณสักเกือบเที่ยงคืนอะฮะเที่ยงคืนเพราะว่ากะว่าจะให้ไปถึงที่นู่นประมาณเช้าอือฮึ
ครับ ครับ
แล้วก็พากันไปแล้วก็ ขี่รถออกมาจากวังน้อยได้ประมาณสักถึงอยุธยา
ครับ
แล้วทีเนี้ย เพื่อน ปวดท้องกระทันหัน
ครับ
อือหือปวดท้องกระทันหันแล้วทีนี้ตอนที่จะออกจากบ้านอ่ะก็คุยกันอยู่นะว่าเฮ้ยเราทำไมไม่ออกตอนเช้าเลยอะทำไมเราต้องออกตอนกลางคืนอ่ะช่วงเที่ยงคืนอะไรเงี้ย ไม่ออกเช้าดีกว่าเหรออะไรเงี้ยก็คุยกับเพื่อนเล่นๆกันนะว่าเฮ้ยไม่ออกตอนเช้าหรออะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อนบอกว่าไปเถอะไปช่วงเที่ยงคืนนี่แหละอะไรเงี้ยอ้าว
อ๋อ
มึงก็เลยแล้วเรามีเพื่อนอีกคนนึงก็ว่านี่นะปกติกูเวลาแบบ ไป ต่างจังหวัดหรือออก ไปที่อื่นไกลๆไม่เคยออกบ้านตอนกลางค่ำกลางคืนนะอะไรเงี้ย
ครับ
มันไม่ดีอะไรนะมีเพื่อนก็พูดมาประมาณนี้
อ๋อก็คือแบบ
แล้วทีนี้
ออกตอนเที่ยงคืนนี่มันดึกนะครับมันดึกมากเลยนะ
ก็ดึกค่ะก็คือตั้งใจว่าจะไปให้มันถึงเช้าอ่าฮะแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ระยะทางมันค่อนข้างไกลเนาะแม่ฮ่องสอนใช่ไหมอ่าฮะ
อ๋อ ครับ ใช่ไกลมากครับผม
อ่าฮะใช่เพราะว่าเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปถึงที่ตากเดี๋ยวมันก็จะเช้าอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะ
ครับ
แล้วก็ขึ้นแม่ฮ่องสอนขึ้นแม่สอดไปเส้นนี้อะไรเงี้ยอ่าฮะเพราะว่าช่วงเส้นระหว่างแม่สอดไปที่ หมู่บ้านตองเซโลเนี่ย
ครับ
มันจะเลาะตะเข็บชายแดนไปเนาะ
ครับ
ใช่ตะเข็บชายแดนพม่าไปแล้วอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าพอ คุยกันเสร็จปุ๊บประมาณเที่ยงคืนก็ออกแล้วทีนี้ขับรถมาถึงวังน้อยอยุธยาพอมาถึงวังน้อยอยุธยาเสร็จปุ๊บเพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยจะเข้าห้องน้ำจอดเข้าห้องน้ำหน่อยจอดปั๊มให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทีนี้ แฟนเพื่อนที่เป็นผู้ชายเนี่ยที่คนขับรถเนี่ยอือหือ หนูต้องบอกชื่อหรือว่าอะไรไหม
อ๋อ ไม่ต้องก็ได้เป็นชื่อสมมุติก็ได้ครับหรือว่าถ้าสะดวกก็
อ่าอ่า
มันจะเป็นผลกระทบอะไรกับเขาไหมไม่มีเนาะ
อ่า ไม่มีไม่มี
อ๋องั้นก็พูดได้ครับครับ
อ่ะฮะ ก็คือ พี่ พี่นุ ก็คืออ่ะหนูชื่อทิพย์เนาะ
ครับ ครับ
หนูชื่อทิพย์แล้วก็มีพี่นุเป็นคนขับรถ
ครับ
แล้วก็มีพี่บี อ่ะแล้วก็มีเพื่อนพี่บีแต่หนูก็จำชื่อแกไม่ได้อ่ะฮะ
ครับ
นี่แหละ และทีเนี้ย พี่บีเนี่ย ก็เลยว่าเฮ้ยจะเข้าห้องน้ำก็เลยบอกพี่นุบอกแฟนเขาเนี่ยบอกว่าจอดเข้าห้องน้ำหน่อยที่ปั๊มแล้วทีเนี้ยพี่นุก็บอกว่าโอเคได้จะเข้าอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีด้วยความที่พี่นุนี่เป็นคนที่ขับรถใจร้อนอ่าเป็นคนที่ขับรถใจร้อนแล้วทีเนี้ยก็เหยียบคันเร่ง
ครับ
จะไปแซงรถสิบล้อ
อืม ครับ
อือฮึจะไปแซงรถสิบล้อแล้วทีเนี้ยก็คือ จะเข้าห้องน้ำแล้ว ช่วงที่จะเข้าห้องน้ำเนี่ยมันจะเป็นพี่ พี่รู้ไหมว่า อ่า เวลาเราจะเข้าห้องน้ำอะ
ครับ
ทางที่จะเข้าปั๊มปตทน่ะอะฮะตรงวังน้อยอะ มันเป็นสองคือเขาเรียกว่าไงอะคือมันจะต้องแบบ เป็นทางคู่ขนานใช่ไหม
มัน อ๋อครับครับ
แล้วมัน พี่เคยวิ่งเส้นวังน้อยไหม
มา เคยครับมันจะเป็นเส้น
เคยเนาะ
ทางเบี่ยงใช่ไหมครับเข้าออกปั๊มมันจะอยู่ข้างใน
มันเป็นทางเบี่ยงใช่
ครับ
ใช่ๆปั๊มมันอยู่ข้างในมันไม่เหมือนถนนเส้นหลัก
ครับครับ
ถูกไหม มันก็จะเบี่ยงพอเบี่ยงปุ๊บแล้วทีนี้ด้วยความที่พี่เขาขับรถเร็วแล้วเขาก็แซง10ล้อไปเลยแล้วทีนี้
อ๋อครับ
เพื่อนเพื่อนพี่บีเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเพื่อนพี่บีเนี่ย บอกว่าพี่นุพี่นุเลี้ยวเลี้ยวเขาก็เลี้ยวเลยนะแบบเลี้ยวแต่ว่าไม่ได้เลี้ยวเข้าซอยตรงปั๊มมันจะเลี้ยวตรงเข้าซอยอีกซอยหนึ่ง
โอ้โฮ เลอะ อ๋อเลี้ยวเลยไปหน่อย
ก่อนที่จะถึงปั๊ม
ครับครับ
อะฮะแล้วทีนี้พอเลี้ยวปุ๊บ หักปึ๊บ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นรถไป ฟาด ตรงที่เป็น ป้ายอะ
รถที่คุณทิพย์นั่งไปใช่ไหมครับ
หน้า รถยุบเลย
อันนี้รถที่คุณทิพย์นั่งไปด้วยใช่ไหมครับที่ประสบอุบัติเหตุ
อะไรนะคะ
รถที่คุณทิพย์นั่งไปใช่ไหมครับ
ไม่ได้แจ้งไม่ได้แจ้งคือเพราะว่ามันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุมันไม่ได้เสียหายมากมาย
อ๋อ ครับ
ก็คือว่ามันชนปุ๊บแล้วทีนี้ก็ คือแล้วก็ พอชนปุ๊บหน้ามันก็ยุบแล้วทีเนี้ยทิพย์ก็เลยบอกว่าพอหน้ายุบก็พากันลงไปดูรถลงไปดูรถเสร็จแล้วแล้วทีเนี้ยทิพย์ก็เลยว่าจะไปกันต่อเหรอ
อ๋อครับ
เพราะว่าช่วงนั้นมันประมาณตี2ตี3ได้แล้วล่ะเพราะว่าเราเพิ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
อะฮะก็เลยว่าเอ๊ะจะเดินทางไปต่อเหรอด้วยความที่พี่นุเนี่ยเขาเป็นคนที่อยากจะไปอยู่แล้วเขาก็อยากจะไปต่อก็เลยว่าก็พากันคุยกับทิพย์กับพี่บีกับเพื่อนก็คุยว่าไม่ต้องไปเหอะนุไม่ต้องไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ
เพราะว่าถ้าไปมันก็ไม่รู้ว่าจะอะไรจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าเพราะว่า
ใช่
มันเพิ่งประเดิมออกมาจาก
ครับ ก็คือยังไปไม่ถึงไหนก็คือเกิดอุบัติเหตุแล้ว
ที่เราพักเนาะ ใช่ๆเกิดอุบัติเหตุก่อนใช่ๆก็ประมาณนั้นค่ะแล้วทีเนี้ยก็เลยว่าไม่ต้องไปหรอกแต่พี่นุด้วยความที่เขาอยากไปเขาก็ฝืน
ครับ
เขาก็ลงไปเช็ครถเขาบอกว่าเอ้ยไปได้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 อะไรเงี้ย
โอ้โฮ
แล้วทีนี้ทิพย์ก็เลยว่าพี่นุมันได้จริงเหรอไปไปแน่นะอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งกองเซโลเนี่ยนู่นเลยนะแม่สอดแม่ฮ่องสอนเลยนะมันไม่ใช่ใกล้ๆนะตอนนี้เราเพิ่งอยู่ที่ อยุธยาก็เลยพูดอย่างนี้เนาะอ่าฮะเขาก็ไปได้ไปได้ไปเหอะไปเหอะอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ด้วยความที่
ครับ
เขาก็ดื้อด้านไปก็พากันไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกก็ไปก็จนมีไปถึงเรียบร้อยกางเต็นท์อะไรจนขากลับอ่ะพอขากลับแล้วเนี่ยเริ่มพอขากลับปุ๊บ ก็ไม่วิ่งเส้นเดิมนะคะ
ครับ
วิ่งเส้นนู่นเลย ออกไปทางพบพระที่มันจะเข้าหลีเข้าเถิงนะพี่อ่าฮะ
อ๋อ ครับพบพระครับผม
ใช่ ก็วิ่งเส้นนู้นเลยเพราะว่าจะไม่วิ่งเส้นทาง ตากแม่สอดแล้วก็วิ่งเส้นนู้นเลย
ครับ
ขึ้นไปเส้นทางนู้นเลยแล้วทีนี้ด้วยความเส้นตรงนั้นน่ะตอนแรกทิพย์ก็ไม่รู้เพราะว่าก็พากันเดาๆสุ่มสี่สุ่มห้าไปเปิด GPS กันไปอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันจะมีช่วงที่ เขาเรียกว่าตรงลีอำเภอลีเนาะใช่ไหม
ครับอำเภอหลี
ถ้าหนูจำไม่ผิด
ใช่
อำเภอหลีอ่ะฮะที่มันจะตัดออกมาเถิงอ่ะอ่ะฮะ
ครับผม ครับ
แล้วช่วงนั้นตรงนั้นมันก็จะเป็นพวกทางภูเขาเป็นทางเขาคดเคี้ยวใช่ไหมอ่ะฮะลงมาเส้นนั้นเนาะแล้วทีเนี้ยพอลงมาเส้นนั้นปุ๊บแล้วทีเนี้ย
ครับ
เราก็ ตอนที่มาน่ะมันก็กินเหล้ากันอยู่แล้วแต่ว่าพี่เขาไม่ได้กินนะพี่ชายไปกินก็มีแต่ทิพย์กับเพื่อนที่นั่งอยู่แคบหลังกินอะไรเงี้ย3-4
โอ้ ครับ
คน
ครับ
อ่าฮะพากันนั่งกินกันอยู่แล้วทีเนี้ยพอวิ่งเส้นถนนเส้นนั้นมาด้วยความที่ตอนขากลับนี่มันก็มืดเหมือนกันแล้วทีเนี้ยพอขากลับมันก็มืดเนาะ ก็พากันนั่งกินเหล้าแล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆ
ครับ
ทิพย์เนี่ยมองยังไงไม่รู้มองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงศาลา
ครับ ผู้หญิง ครับคือขับรถผ่านแล้วก็ผ่านศาลาแล้วคุณทิพย์มองเห็นผู้หญิงนั่ง
ใช่ขับรถผ่านใช่ ใช่ขับรถผ่านเส้นตรงลีอ่ะที่มันเป็นคดโค้งคดเคี้ยวลงเขาที่จะลงมาถึง
โอ้โฮ ช่วงนั้น ช่วงนั้นตีอะไรแล้วครับ
อำเภอเถิงอ่ะ ก็คือช่วงนั้นน่ะ พากันนั่งก็คือพากันกินเหล้านี่แหละพากันกินเหล้ากินเบียร์อยู่ในรถอยู่ในแคบก็พี่เขาก็ขับไปเนาะแล้วก็พอดีทีแบบ
ครับ
นั่งอยู่
อ๋อ
ริมฝั่งคนขับนะฮะริมฝั่งคนขับก็เลยมองสองข้างทางแหละแต่มันก็มองไม่เห็นหรอกแต่ด้วยความที่มันมืดประมาณช่วง
ครับ
ดึกแล้วนะประมาณช่วงนั้นขากลับช่วงนั้นประมาณเกือบตี
ครับ
3ตี 4ได้เหมือนกัน
โอ้โฮ ครับ
ตี 3ตี 4ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราก็ออกมาแล้วทีเนี้ยจิ๊บก็นั่งไปนั่งมองเขาสองข้างทางก็เลยคุยกับพวกพี่นุว่านี่พี่นุ ทำไมเส้นนี้มันมีเปี่ยวจังเลยมันโคตรโค้งจังเลยทำไมมีแต่รถบรรทุกอะไรเงี้ยก็เลยพูดกันแล้วทีนี้จิ๊บก็มองซ้ายมองขวาไปอยู่ดีๆก็เห็นผู้หญิง
อื้อฮือ ครับ
นั่งอยู่ตรงศาลา อ่ะฮะก็เลยไม่ได้เอะใจตอนแรกก็เห็นแบบด้วยความที่แบบแป๊บเดียวคือมันแวบเดียวนะที่มันไม่ได้นานนะเห็นแวบเดียวแล้วก็ไม่เอะใจแล้วทีนี้เห็นแวบเดียวก็ไม่เอะใจใช่ไหมว่า
ครับ
คงตาฝาดละมั้งเพราะว่าเราก็กินเหล้าด้วยเนาะ
ครับ
ก็คงจะตาฝาดหรอกอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เมานะตอนนั้นก็คือพากินแบบสนุกสนุกเฉยๆ
ครับ
อ่ะฮะแล้วก็เลยไม่คุยอะไรก็อุบไว้ก่อนไม่คุยไม่บอกเพื่อนว่าเจออะไรมาแล้วทีเนี้ย
ครับ
ก็นั่งไปสักพักนึงพอ เลยมาอีกมันเกิดรถ บรรทุกผักอะพี่
ครับ
เลยมาไม่ไกลนะเลยมาไม่ไกลเกิดรถบรรทุกผักคว่ำ
โอ้โฮ ครับ
แล้วทีนี้กำลัง เขากำลังเก็บศพกันเลยนะมีผู้เสียชีวิตด้วยนะ
ครับ
วันนั้นน่ะใช่แล้วก็เลยว่าแล้วก็เลยพูดกับพี่ พี่เขาว่าเฮ้ยเนี่ย
ครับ
มีรถบรรทุก ว่ามีคนเสียชีวิตไหมมีอะไรอย่างเงี้ยไหมก็คือก็พากัน
อืม ก็
มองดูก็เพราะว่ามัน
คือทักเลย คุณก็
ทักเลยจ้ะใช่ทักเลยทักเลยแล้วทีนี้
โอ้โฮ ครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่บีเนี่ยที่ไปด้วยกันก็บอกพี่บีอย่าไปทักสิเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยให้มองได้แต่ห้ามทักเขาก็พูดอย่างนี้เนาะ
ครับๆเขาไม่ให้ทัก ครับผม
เขาไม่ทักเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนที่ เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาจะ
ใช่
เสียชีวิตไหมหรือว่า
เขาจะรู้ตัวไหมว่าเขาเสียอะไรอย่างงี้
เขาไม่ ใช่ใช่ใช่ก็ห้ามทักแล้วทีนี้พี่บีเนี่ยก็ทักไปพอทักปุ๊บแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยมีคนเสียชีวิตด้วยเหรออะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยพากัน ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่อย่าไปทักนะเพราะว่าถ้าทักเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขา เสียชีวิตไหมหรือว่าเขาเจ็บไหมอะไรเงี้ยก็ขี่ไปสักพักหนึ่งพอขี่ไปก็ผ่านตรงอุบัติเหตุไปสักพักหนึ่งแล้วทีนี้ก่อนที่จะลงเถิงเนี่ยด้วยความที่ทางมันก็เปลี่ยวเหมือนกันเนาะพี่
ใช่ ครับ
ทางมันก็เปลี่ยวเลยทีเนี้ย รถพวกหนูเนี่ยอยู่ที่ดีก็ทั้งจะดับทั้งเหมือนน้ำมันจะหมดก็ไม่หมดจะดับก็ไม่ดับกระตุกติ๊กติ๊กตอนแรกน่ะคิดว่ามันกระตุกเพราะว่ามันรถของเราอ่ะมันเกิดอุบัติเหตุที่ก่อนหน้านั้นไหมเนาะเพราะว่าหรือว่ามันเป็นเพราะแบบ
อืม ครับ ครับ
เครื่องช่วงหน้ามันจะพังหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่มัน ใช่มันไปกระทบกระแทกอะไรมาแรงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับครับ
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องอ่าและทีเนี้ยพอหลังจากนั้นก็เลยแบบเฮ้ย ลงไปดูก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปเช็คหม้อนงหม้อน้ำก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
แล้วทีเนี้ย ขี่มาอีกสักพักหนึ่ง จนจะเข้าอำเภอเถิงเลยทีเนี้ยก็เลยบอกว่าจะเข้าห้องน้ำพอจะเข้าห้องน้ำอีกทีหนึ่งเนาะแล้วทีเนี้ย
อืม ครับ
ก็ไปจอดที่ปั๊ม น้ำมันที่เถิงนะพี่ไปจอดที่ตรงนั้นปุ๊บพอไปจอดเสร็จปุ๊บก็เลยลงเช็ครถอีกรอบนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมตั้งแต่ลงเขามาทำไมมันจะดับไม่จะดับมันก็ไม่ดับมันจะติดมันก็ไม่ติดมันกระตุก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 อยู่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยไปจอดพักรถที่อำเภอเถิงตรงปั๊มน้ำมันอำเภอเถิงแล้วทีเนี้ยก็เลยลองไปเช็ครถใหม่เช็คหม้อน้ำเช็คดูรอบๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วอยู่ดีๆมันมีก้อนเนื้อ ติดมา
ก้อนเนื้อ
ที่ล้อรถ ใช่
อื้อฮือ
เราก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงอ่าฮะมันเหมือนกับเป็นเนื้อไก่อ่ะพี่
ครับ
ที่ติดมาที่ล้อรถเพราะว่า
มันจะเป็นเละๆใช่ไหมครับ เป็นเศษๆ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วทีเนี้ย
ครับ
ก็เลยพากันแบบ สงสัยก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายก็เอา น้ำมาลงมาล้างก็ไม่ได้คิดเพราะว่าตอนที่รถมันเกิดอุบัติเหตุอ่ะ
ครับ
มันก็เป็นทางลงเขาเนาะ มันก็ลงไปข้างทางอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเราก็ขับไปปกติไงเพราะว่ามันก็เบี่ยงได้แค่เลนเดียวเนาะเวลาคนที่เขาจะ
ครับ ครับ
ไอ้เนี่ยเขาจะเปิดให้ทางรถวิ่งมันก็วิ่งได้แค่เลนเดียว
ครับ ก็จะเลนเดียวครับ
ใช่ก็ถูกต้องแล้วทีเนี้ยก็เลยลงมาพอลงมามาดูอ้าว มันเกิดอะไรขึ้นมาไปเหยียบอะไรมาวะอะไรเงี้ยก็เลยพากันคุยกันก็ไม่คุยกันหรอกก็แบบ ไม่สงสัยไม่เอะใจไม่อะไรกันก็โอเคก็กลับพอกลับไปแค่นั้นแหละพี่
ครับ
หลังจากนั้นมาก็เกิดแบบ คนนั้นก็ฝัน คนนี้ก็ฝันทิพย์ก็ฝัน
อ๋อ
ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมีผู้หญิงนะ
ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งแบบตามมาอะไรเงี้ย ทั้งตามมาทั้งแบบ
อืม
ทั้ง ไม่ใช่แค่ฝันด้วยนะบางทีแบบนั่งอยู่เฉยๆก็เหมือนกับมีคนมองอะไรเงี้ย
อือหือ
แล้วทีเนี้ยก็เลยคุยกับเพื่อนว่าคุยกับพี่วีว่าเฮ้ยพี่บี ถามจริง วันนั้นน่ะเรา ทักน่ะมันมีอะไรทำแม่งไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าทิพย์รู้สึกว่าเหมือนทิพย์มีคนตามมานะอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่ทิพย์ก็เหมือนจะมีเซนส์แต่ไม่ถึงกับว่าแรงนะพี่
ครับ ครับ
ว่ามีคนตามมานะอะไรเงี้ยแล้วทีนี้พี่ซีก็เลยว่าพี่ก็เหมือนกันนะทิพย์เพราะว่าพี่ไปพี่แบบ เหมือนแบบ เวลาไปทำอะไรหรือว่าอยู่ในห้องคนเดียวมันก็เหมือนกับมีคนมามองพี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอ้าจริงเหรอเป็นเหมือนกันเหรออะไรเงี้ย
ครับ
แล้วทีนี้ก็เลยเล่าให้แฟนพี่บีฟังกับพี่นุให้พี่นุกับ เพื่อนเขาฟังเอาไปเอามาก็เลยแบบ
ครับ
นี่แหละไปทำบุญกันพอไปทำบุญเสร็จปุ๊บ
อืม
วันต่อมาก็ไปทำบุญพอทำบุญ แล้วก็ได้หวยมา3ตัวตรงก็พากันถู
ถูกหวย
กป้ายรถทะเบียนรถด้วย
อ๋อ
ก็เลยทำบุญประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ ครับ
มันก็ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นหรอกแต่ก็รู้ว่า
น่า
ก็เลยบอกเขาว่าฮะ
ก็น่ากลัวอยู่นะครับคุณทิพย์คือเศษเนื้อที่เหยียบเนี่ยคุณทิพย์รู้ไหมครับว่ามันคือเศษเนื้ออะไรครับ
ไม่รู้คือไม่รู้หรอกแต่ตอนแรกน่ะไม่รู้
อ๋อ จนตอนนี้ก็ไม่รู้
ว่าเป็นเศษเนื้อ
โอ้โห
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้แต่ก็พากันสันนิษฐานเอาว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นเศษเนื้อตอนที่รถเขาคว่ำ
ใช่เขาคว่ำแล้วเศษเนื้อมันผมก็คิดแบบนั้นนะครับ
ใช่ค่ะเขาอาจจะมาตามอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบบางทีคนเราไม่รู้เนาะชิ้นส่วนไม่ครบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ครับ
เขาอาจจะมาตามอะไรเงี้ย
เขาอาจจะมาตามคืนอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ถูกต้องแล้วทีนี้คลิปก็เลยแบบ อ่าไปซื้อหวยนั่นแหละไปซื้อหวยด้วยความไปซื้อเลขทะเบียนรถเพราะว่าก่อนที่จะไปน่ะมันเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วก็เลยลองซื้อทิ้งไว้ว่าเฮ้ยลองซื้อเลขรถไปก่อนดีกว่าเพราะว่าเกิดมาไม่เคยแบบ
ครับ
เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถอะไรเงี้ยก็เลยลองไปซื้อดูก็เลยถูกสามตัวตรงใช่
ครับ อ๋อครับ ก็คือในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับ
ใช่ในความโชคร้ายยังมีในความโชคดีอยู่เลยแล้วทีเนี้ยตั้งแต่นั้นมาก็ไปทำบุญให้เขาเพราะว่ามันเหมือนมันมีเซนส์อยู่แบบว่าเหมือนมีคนตามเหมือนมีคนแบบคอยจ้องเราอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต่างกับตอนที่เรายังไม่พบเจอ
ใช่
เรื่องพวกนี้นะพี่
ครับครับ
ก็ว่าคือแบบจะทำอะไรมันก็มีคนแบบเหมือนมีคนมองอะไรเงี้ยก็เลยแบบพอถูกหวยก็เลยไปทำบุญให้เขา พอทำบุญให้เขาก็เลยว่า ก็ไปพูดเนาะแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าสิ่งที่หนูคิดจริงๆอยู่เนี่ยคิดอยู่เนี่ยให้มันถ้ามันเกิดขึ้นจริงถ้าพี่ตามหรืออะไรเงี้ยก็หรือว่าพวกหนูไม่รู้นะอะไรเงี้ยถ้าเกิดได้ไปทักหรือไปอะไรเงี้ยก็อย่ามาถือโทษโกรธพวกหนูนะพวกหนูไม่รู้ไม่ต้องตามพวกหนูมานะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าพวกหนูทำอะไรผิดหรือไปพูดลบหลู่อะไรก็ขออโหสิกรรมให้ด้วยนะก็เลยพูดประมาณนี้
ครับ
ใช่ก็กรวดน้ำทำบุญให้เขาแต่ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้เจออีกแล้วนะพี่
อ๋อก็คือไม่เจอเหมือนมีคนมองอยู่คนเดียวเวลาอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้
ใช่ก็ไม่เจอก็ทักถามพวกที่ดีทักถามพวกเพื่อนอะไรก็ปกติก็ไม่มีอะไรแล้วคิดก็ไม่เจอตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เจอเลย
อ๋อ ครับก็แสดงว่าเขาได้รับบุญจากคุณทิพย์แล้วก็คือน่าจะไปแล้วนะครับ
ใช่ใช่ทิพย์ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละจริงๆทิพย์ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละว่ามันคง
ครับ
เขาคงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่เราทำไปให้ด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณทิพย์ใช่ไหมครับ
ใช่ทิพย์ก็เล่าไม่เป็นหรอกพี่แต่รู้แหละว่ามันเกิดมาจริงไงเกิดขึ้นจริง
ก็ เล่า เล่าดีมากนะครับคุณทิพย์ก็
ๆใช่เหรอ
คือ ผมขนลุกคือนะครับผมนั่งตอนนี้ผมนั่งอยู่คนเดียวก็คือห้องก็จะมืดๆหน่อยครับเป็นห้องอัด นะครับ
อืม
ก็คือแบบ คุณทิพย์ที่ประสบการณ์ที่คุณทิพย์เจอเนี่ยผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงศาลาเนี่ยคุณทิพย์ว่าใช่คนไหมฮะ
เออเนี่ยณตอนเนี้ยณตอนนี้นะพี่ทิพย์ยังงงอยู่ว่า
ใช่ผมก็ยังคิดอยู่ว่า
แล้วคนที่เจอเออคนที่เจออยู่ที่ศาลาคือใครวะ
มัน
ทิพย์ก็เล่าให้เพื่อนฟังบอกว่าเฮ้ย
แล้วมัน ตี 3นะฮะตอนที่เจอ <laughs> ไม่น่าจะมีคนนั่งอยู่
นั่นแหละเนี่ยทิพย์ยังแก้ปัญหาไม่ได้ว่าเป็นคนที่มาตามทิพย์หรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่
เขาเขาเขาใส่ชุดสีอะไรไหมฮะเห็นชุดเห็นเสื้อผ้าไหมครับ
ไม่ใช่ดิ เป็นคนที่รถ เอา เสื้อผ้าชุดดำเลยนะ
โอ้โห
ชุดดำเป็นเงาคะงุมคะงึมเลยนะแบบคือมันมองแบบเดียวนะพี่แต่เรารู้ว่าเขาเป็นผู้หญิง
อืม
อือฮึ
หลอนนะครับ
เรารู้ว่าเขาเป็นผู้หญิงแต่เราไม่รู้ว่า เขาคือใครณทุกวันเนี้ยตอนนี้ก็คือแก้
ครับ
หาคำตอบยังไม่ได้เพราะว่า
ก็ยังนึกถึงอยู่ครับครับ
ก็เพราะว่าเราก็ไม่ได้กลับไปถามอุบัติเหตุตอนนั้นใช่ไหมก็ไม่ได้กลับไปไม่ได้อะไรสนใจแต่ก็รู้ว่ามันมีก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่จะมาเจออุบัติเหตุอ่ะมันมีผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่ที่ศาลา
ครับ ครับ
แล้วทิพย์ก็เล่าให้เพื่อนฟังอยู่นะบอกว่าพี่บีก่อนที่เกิดอุบัติเหตุ พี่เห็นผู้หญิงที่นั่งอยู่อุ้ยขนลุกพี่เห็นผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงศาลาไหม
ขนลุกครับ ครับ
พี่เขาบอกว่าไม่เห็นนะ อ้าว แล้วใครนั่งอยู่อ่ะทิพย์ก็เลยพูดอย่างเงี้ยแล้วใครนั่งอยู่นะก็ทิพย์เห็นน่ะก็เลยพูดอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่มีพี่ไม่เห็นก็ตรงศาลาก็ไม่มีใครนั่งเขาก็พูดอย่างนี้นะ พี่ก็มองตอนนั้นพี่ก็มองไปฝั่งเดียวกันกับทิพย์แล้วเขาก็พูดอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นใครมีนะอะไรเงี้ย
แสดงว่าชัดแล้วฮะก็คือคุณทิพย์ก็น่าจะเจอ <laughs> ครับ
ใช่ ก็ประมาณนี้แหละค่ะแล้วทีนี้แต่ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เจอไม่อะไรไม่นู่นนี่นั่นก็ไม่เจอ
ครับ
ไม่ฝันไม่ฝันไม่แต่ตอนที่ฝันก็ฝันเห็นเป็นผู้หญิงนะพี่
ครับผม ครับ เป็นผู้
ใช่ตอนที่ฝันนะตอนที่กลับมาน่ะที่เกิดเรื่องแล้วก็กลับมาน่ะก็ฝันเห็นแต่เป็นผู้หญิงเป็นเงาแบบด้วยความที่เราฝันหลับหลับดึกตื่นตื่นนะพี่เข้าใจไหมอือฮะ
อ๋อ ครับเข้าใจ
ก็ฝัน อือฮึ
ก็คือคุณทิพย์ก็เจอมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ก็หนักอยู่นะฮะจากที่ผมฟังจากที่คุณทิพย์เล่า
อืม
คือแบบนั่งอยู่ในห้องคนเดียวเนี่ยเหมือนตอนเนี้ยผมนั่งในห้องคนเดียว แล้วผมก็จะมีรู้สึกว่ามีคนมาจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ก็คือหลอนหลอนฮะหลอนหลอนจริงๆครับคุณทิพย์ผมขนลุกมากเลยครับ
อืม
ก็คือเป็นเรื่องราวทั้งหมดของคุณทิพย์นะฮะที่คุณทิพย์เล่ามาคือ เป็นปริศนาดีกว่านะฮะมันเป็นปริศนาของเรื่องที่คุณทิพย์เจอ
ปริศนา
ครับผม
ใช่
ก็
แล้วมันก็ ถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวตรงที่ว่า
น่ากลัวฮะ
เราไม่รู้ว่าเป็นชิ้นเนื้อของใครนี่แหละหรือว่าเป็นไม่รู้ว่าเหยียบกบเหยียบคางคกหรือเหยียบไก่อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ตอน
ใช่ใช่มัน แล้วก็ไม่ทราบที่ไปที่มาด้วยว่าคนที่ตามมาช่องดูคือใครอะไรอย่างเงี้ยมันหาคำตอบไม่ได้
ใช่ไม่ทราบที่ไปที่มา ใช่ใช่ถูก
ครับ
ใช่ถูกต้อง
ก็นี่นะฮะคือเรื่องราวทั้งหมดของคุณทิพย์นะครับก็ฝากกดติดตาม ช่องคืนเล่าผีแล้วก็เรื่องเล่าของคุณทิพย์ด้วยนะฮะถ้าชอบขอบคุณมากครับคุณทิพย์ในวันนี้นะครับที่โทรมาเล่ากันขอบคุณครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ